ที่โรงแรม โฟร์ ทู ซี อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายอภินันท์เรืองประเภท ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการจัดแถลงข่าวผลการดำเนินงานของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มภารกิจป้องกันการทุจริต กลุ่มงานไต่สวนการทุจริต กลุ่มงานตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สิน ร่วมให้การแถลงข่าว โดยมีสมาชิกชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตและสื่อมวลชนเข้าร่วม โดยผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครสวรรค์ เผยว่าได้รับการร้องเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับการทุจริตในพื้นที่อาทิ เรื่องชี้มูลความผิดจำนวนสี่เรื่อง สถิติเรื่องร้องเรียนเจ้าพนักงานของรัฐ หนึ่งร้อยสามสิบหก เรื่อง ภารกิจด้านการตรวจสอบทรัพย์สิน และภารกิจป้องกันทุจริต นอกจากนี้ยังได้รายงานผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจังหวัดนครสวรรค์ได้อันดับหนึ่ง ระดับภาคหก และอันดับเก้าระดับประเทศ โดยมีคะแนนเฉลี่ย เก้าสิบหกจุดแปดเจ็ด คะแนน มีหน่วยงานที่เข้าร่วมประเมิน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หน่วยงาน พร้อมทั้งทางจังหวัดมีการพัฒนาและเพิ่มระดับให้สามารถบรรลุเป้าหมายที่กำหนด สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาการหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดนครสวรรค์ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาคุณธรรมและความโปร่งใสในจังหวัดอย่างเป็นรูปธรรม และรวมไปถึงมีการรายงานความคืบหน้าของคดีที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ที่ผ่านมาจำนวน ห้า คดี อาทิ คดีทุจริตค่าอาหารกลางวัน คดีออกอนุญาตขนแร่ และคดีออกใบอนุญาตครอบครองแร่เหล็กเป็นต้น ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดตาก นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดโครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ประกันสังคม สู่เครือข่ายบวร บ้าน วัด โรงเรียน โรงงาน จังหวัดตาก พร้อมด้วยนายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม คณะผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงานโดยมีเครือข่ายประกันสังคมและผู้ประกันตนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เผยว่าโครงการประชาสัมพันธ์ประกันสังคมบวรบ้านวัดโรงเรียนโรงงาน เป็นโครงการที่สำนักงานประกันสังคมจัดทำขึ้น เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของเครือข่ายประกันสังคม ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจงานประกันสังคมกับประชาชนและกลุ่มเป้าหมาย ทั้งในระดับอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน และชุมชนอย่างทั่วถึง อีกทั้งเป็นการช่วยให้ผู้ประกันตน สามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับจากการคุ้มครองสูงสุด ห้า กรณี คือกรณีการขาดรายได้จากการเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ และสงเคราะห์บุตร โดยภายในงานจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ แก่กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ เกษตรกร พ่อค้า และประชาชนทั่วไป ให้สามารถรับรู้ถึงความสำคัญในสิทธิประโยชน์ประกันสังคม มาตรา สี่สิบ รวมถึงแนะนำวิธีการ และช่องทางให้กับกลุ่มเครือข่ายต่างๆ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ที่มีประโยชน์ ของความคุ้มครองจากประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทั้ง ห้า กรณี ให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่สนใจ แต่ไม่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งปัจจุบันจังหวัดตากมีผู้ประกันตนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบแปด คน ด้านนายบุญสงค์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน กล่าวว่าสำนักงานประกันสังคมมีภารกิจสำคัญในการสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้ใช้แรงงาน ไม่ว่าจะเป็นแรงงานในระบบหรือแรงงานนอกระบบ และอยากเชิญชวนผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ยังไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ให้เข้ามาเป็นครอบครัวประกันสังคม เพื่อรับสิทธิการคุ้มครองกรณีต่างๆ ช่วยให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอุ่นใจไม่มีความกังวล